KRUA.CO Podcast เพราะอาหารไม่ใช่เรื่องเล็ก
Quick Meal รายการที่จะพาคุณไปรู้จักอาหารในหลากหลายแง่มุม
เสิร์ฟอาหารสมองกันแบบควิก
ที่รู้แล้วจะทำให้การกินของคุณอร่อยขึ้น สนุกขึ้น กับเรื่องที่ว่าไม่สบายทำไมต้องกินโจ๊ก ไม่สบายทีไรหลายคนน่าจะนึกถึงข้าวต้มกับโจ๊กเป็นอันดับต้นๆ เพราะคนป่วยมักไม่ค่อยอยากอาหาร ถ้าได้โจ๊กหรือข้าวต้มอุ่นๆสักชามตกถึงท้อง ก็ทำให้ได้สารอาหารที่ร่างกายต้องการ โจ๊กนั้นย่อยง่ายและไม่มันค่ะ จึงเหมาะเป็นอาหารคนป่วย แถมแทบไม่ต้องเคี้ยวเลย กลืนก็ยังได้ จึงไม่ต้องรบกวนระบบย่อยอาหารของเราให้ทำงานหนักมากนัก ในช่วงที่ร่างกายอ่อนแอจากการเจ็บป่วยอยู่แล้ว พอเรากินโจ๊กเข้าไป ร่างกายจะเปลี่ยนคาร์โบไฮเดรตเป็นน้ำตาลได้เร็ว และดูดซึมไปใช้ได้ไวกว่ากินข้าวสวย โจ๊กกับข้าวต้มเลยเป็นอาหารย่อยง่าย ช่วยฟื้นพลังของคนป่วยได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะโจ๊กที่ค่อยๆต้มเป็นระยะเวลานานด้วยไฟอ่อนจะย่อยง่าย และสงวนคุณค่าทางอาหารไว้ได้มากกว่าโจ๊กที่เอาข้าวไปปั่น แล้วต้มด้วยเวลาที่น้อยกว่าอย่างที่นิยมทำกันในปัจจุบัน แพทย์จีนในสมัยโบราณก็นิยมรักษาอาการเจ็บป่วยด้วยอาหารการกิน หนึ่งในอาหารเพื่อการรักษาคือโจ๊กอุ่นๆนี่แหละค่ะ ซึ่งมีมากมายหลายตำรับ เรียกว่าโจ๊กบำบัด ซึ่งมีบันทึกไว้ในตำราอาหารเพื่อรักษาโรคกว่า100เล่ม บางตำรับผสมสมุนไพรด้วย เช่น โจ๊กที่ทำจากถั่วแดงกับข้าว ช่วยรักษาโรคเกาต์ ขับปัสสาวะ บรรเทาภาวะบวมน้ำ โจ๊กถั่วเขียวมีฤทธิ์เย็น ช่วยขับพิษ บรรเทาอาการกระหายน้ำ ยังมีตำรับอื่นๆอีกมากมาย เช่น โจ๊กเม็ดบัว โจ๊กเก่าลัด โจ๊กพุทรา และโจ๊กงาดำค่ะ ในหนังสือจากอาสัมถึงหยำฉ่า ตำนานคนกวางตุ้งกรุงสยาม ระบุไว้ว่าอาหารแก้ไข้จานหนึ่งของคนกวางตุ้งที่ปรุงง่ายมากๆ ใช้เพียงหมูไม่มีมัน1ชิ้น ล้างให้สะอาด เช็ดให้แห้ง หมักเกลือไว้พอประมาณ คืออย่าให้เค็มมาก พักไว้ในภาชนะที่สะอาด ไม่มีแมลงวันตอมสัก1ชั่วโมง จากนั้นนำหมูลงต้มกับข้าวต้ม ต้มไปด้วยกันจนเละเป็นโจ๊ก เวลาต้มต้องระวังอย่าคนข้าวเป็นอันขาด เพราะคนแล้วข้าวจะติดก้นหม้อ ต้องอาศัยความชำนาญเล็กน้อย กะน้ำให้พอดี ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วยังไม่แห้งจนเกินไป และระวังอย่าให้ไฟแรงจนโจ๊กไหม้ ทางที่ดีนำไปตุ๋นจะเหมาะมากกว่า จากนั้นตักกินได้เลยโดยไม่ต้องปรุงเพิ่ม เป็นโจ๊กหมูอร่อยๆ ยาแก้ไข้ที่ไม่ต้องฝืนใจกินเลยค่ะ ส่วนเนื้อหมูบางคนก็เอาไปทิ้ง เพราะร่างกายกำลังอ่อนแอจากพิษไข้ย่อยไม่สะดวก นอกจากโจ๊กจะเป็นอาหารที่ย่อยง่าย และเป็นยาบำบัดไข้ตามหลักแพทย์จีนแล้ว โจ๊กยังเป็นอาหารที่อิ่มอุ่นยามฤดูหนาว หรือแม้แต่ช่วงที่เราเบื่ออาหารสุดๆ กินโจ๊กสักถ้วยก็ช่วยทำให้รู้สึกดีขึ้นมาได้นะคะ
KRUA.CO Podcast เพราะอาหารไม่ใช่เรื่องเล็ก